Container Showcase Review ตู้สำเร็จรูปดัดแปลงเป็นห้องเก็บของขนาดพื้นที่ 36 ตารางเมตร สวัสดีครับท่านผู้ชม Container Showcase มีมากกว่าตู้คอนเทนเนอร์ คลิปรีวิวนี้ผมพาท่านผู้ชมมารีวิวนะครับตู้ที่เตรียมจัดส่งที่พังงานะครับเป็นงานสั่งผลิตนะครับเป็นขนาดกว้าง 6 เมตร ยาว 6 เมตร สูง 2 เมตร 50 ครับรายละเอียดของตัวตู้ใบนี้มีกันบ้างผมพามาชมไปพร้อมกันเลยครับ ตัวตู้เป็นตู้ประกอบใหม่นะครับขนาดความกว้างตรงนี้นะครับคือความกว้าง ก็คือกว้างอยู่ที่ 6 เมตรนะครับและก็ยาว 6 เมตรนะครับสูง 2 เมตร 50 ครับก็จะเป็นตู้3คูณ6มาประกบกัน 2 ตู้กลายเป็น 6 เมตรแล้วก็พื้นที่ใช้สอย 36 ตารางเมตรครับ โครงสร้างทั้งหมดเป็นเหล็กซิงค์ปลอดสนิมแล้วก็ถูกพ่นทับด้วยสีของ TOA กริปตันอย่างโครงสร้างที่ท่านผู้ชมเห็นในภาพจะเป็นสีดำครับ ตัวตู้มีหูหิ้วนะครับสำหรับยกและเคลื่อนย้าย4หู4มุม4ด้าน ตัวผนังทั้งหมดนะครับเป็น ISOWALL F Grade นะครับก็คือเป็นแผ่น sandwich panel ลักษณะของแผ่นจะเป็นแผ่นเหล็กเคลือบสีภายในที่เป็นสีขาวแผ่นเหล็กเคลือบสีภายนอกเป็นสีเทาส่วนตรงกลางนะครับระหว่างแผ่นเหล็กจะเป็นฉนวนกันความร้อนฉนวนตัวนี้เรียกว่าโพลีสไตรีนโฟมคุณสมบัติของฉนวนตัวนี้คือกันร้อนเก็บเสียงไม่ลามไฟเก็บความเย็นได้ และเป็นมาตรฐาน F Grade ก็คือเกรดในการผลิตห้องอาหารห้อง clean room ห้องเครื่องมือทางการแพทย์ดังนั้นปลอดภัยจากสารปนเปื้อนแน่นอนครับและตัวนี้นะครับอย่างที่ผมแจ้งไปมีการทำสีภายนอกเป็นสีเทานะครับส่วนภายในเป็นสีขาวเดี๋ยวผมพามาดูอีกครั้งครับ แล้วก็ตัวตู้ครับอย่างที่ผมแจ้งไปจะเป็นตู้ประกอบใหม่นะครับของใหม่ทุกชิ้น 100% นะครับขนาดความกว้างก็คือ3คูณ6มาต่อกัน2ตู้จะเป็น6คูณ6ด้านนี้เราจะเรียกว่าด้านข้างซึ่งเป็นด้านประตูทางเข้านะครับก็จะมีประตูบานเปิดนะครับ <coughs> อันนี้เป็นประตูบานเปิดขนาด1เมตรนะครับอันนี้ลูกค้าขยายพิเศษแล้วก็มี ลูกบิดของเยลแล้วก็มีหูช้างแล้วก็มีการกระแทกประตู stop door ให้ครับตรงนี้ ลักษณะการเปิดนะครับประตูจะเปิดมาแบบนี้ครับ ตำแหน่งประตูเนี่ยสามารถกำหนดได้ตามความต้องการการใช้งานนะครับ และนี่คือด้าน 6.00 เมตรด้านข้างที่เป็นด้านประตูส่วนตรงนี้ครับด้านหน้าลูกค้าแพลนเป็นด้านทึบของตัวตู้นะครับก็เป็นผนังทึบทั้งหมดนะครับตัวนี้ จะเป็นสีเทานะครับเทาออกคล้ายเทาแรมโบแต่จะเข้มกว่านิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ด้าน 6 เมตรอีกหนึ่งฝั่งนะครับที่เป็น3คูณ3มาประกบกันนะครับโทษทีครับ3คูณ6มาประกบกัน ก็จะเป็นด้านทึบครับ แล้วก็จะมีการติดตั้งขาแอร์ให้เดี๋ยวเพราะอันนี้ลูกค้าจะไปเดินไฟติดตั้งแอร์เองนะครับตัวนี้ นี่คือด้าน 3 เมตรถ้าหันหน้าเข้าตู้จะอยู่ฝั่งขวามือครับแล้วก็ด้านทึบที่เป็นด้าน 6.00 เมตรอีกหนึ่งฝั่งก็จะเป็นด้านทึบของตัวตู้ครับ อย่างที่ผมแจ้งไปครับผนังภายนอก <coughs> จะเป็นสีเทานะครับโครงสร้างเป็นสีดำ นี่คือรายละเอียดภายนอกของตัวตู้กว้าง 6 เมตรยาว 6 เมตรใบนี้ครับ ผมพามาดูรายละเอียดภายในกันต่อครับ ตัวนี้ไม่ได้เดินไฟนะครับอันนี้ลูกค้าก็สามารถเลือก option ไปเดินไฟเองได้ติดตั้งเองได้ครับ จากประตูทางเข้านะครับเมื่อสักครู่นะครับก็จะเป็นประตูบานนี้นะครับกว้าง1 เมตรนะครับตัวนี้ คือเพิ่มขนาดปกติจะเป็น90 เซนนะครับส่วนตัว ผนังนะครับอย่างที่ผมแจ้งไปเป็น ISOWALL นะครับผนังและหลังคาเป็น ISOWALL ทั้งหมดเป็นเกรด A ทั้งหมดนะครับ F เกรดเกรดสำหรับห้องผลิตอาหารห้อง clean room นะครับตัวนี้เวลาประกบกันหน้างานเนี่ยก็จะมีการเก็บงานซิลิโคนอะไรให้ครั้งหนึ่งแต่ตอนนี้เราประกบเพื่อจะให้ทางลูกค้าเห็นนะครับว่าประกบแล้วมันเป็นประมาณนี้แล้วก็มีทีมติดตั้งใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงเสร็จในการติดตั้งครับ รายละเอียดกันต่อครับโครงสร้างครับโครงสร้างของพื้นตัวตู้นะครับก็จะกลายเป็นตัวโครงสร้างเหล็กซิงค์นะครับแล้วก็ถูกปูทับด้วยสมาร์ทบอร์ดหนา 16 มิลแล้วก็มีคิ้วบัวตู้คิ้วรอบให้นะครับคิ้วรอบตัวตู้แล้วก็มีกระเบื้องยางลายไม้หนา 2 มิลนะครับของแมสให้ตัวนี้ นี่คือรายละเอียดภายในทั้งหมดนะครับพื้นที่ใช้สอย 36 ตารางเมตรค่อนข้างกว้าง หรือจะขยายเพิ่มได้นะครับสามารถทำได้ทุกขนาดนะครับของตัวตู้ประกอบใหม่ชุดนี้ครับและเข้ามาในพื้นที่ตั้งกลางแดดเนี่ยไม่ได้ร้อนเลยนะครับตัวนี้ ก็คือเขาเป็นฉนวนผนังและหลังคาเป็นเกรด A ทั้งหมดนะครับ ตำแหน่งประตูหน้าต่างนะครับสามารถเพิ่มสามารถสลับได้ตามความต้องการการใช้งานนะครับ ระบบไฟฟ้าเดินเพิ่มได้ติดตั้งเครื่องปรับอากาศเพิ่มได้ครับ นี่คือรายละเอียดภายในของตัวตู้ใบนี้นะครับ หากท่านลูกค้าท่านใดนะครับสนใจหรืออยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสามารถติดต่อได้ที่ฝ่ายขายครับที่เบอร์ 089-999-5345 หรือที่ LINE OA ของทางบริษัท @ContainerShowcase ครับข้อมูลเพิ่มเติมครับในหน้าแรกของ www.containershowcase.com ยังไงผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของเราด้วยครับขอขอบคุณคุณลูกค้าสำหรับการสั่งซื้อตู้ใบนี้และขอบคุณท่านผู้ชมสำหรับการติดตามรับชมตู้สำนักงานบ้านสำเร็จรูปรุ่นมาตรฐานเริ่มต้นสามารถเดินระบบไฟฟ้าติดตั้งประตูหน้าต่างเพิ่มได้ขอบคุณครับสวัสดีครับ